ยุ่งขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้อยู่ตรง ทางแยกทางด่วนดินแดงนะฮะ นี่คือ เสียงของ ช่วงล่างนะฮะ ความเร็วล็อกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะพยายามล็อกความเร็วที่ตรงนี้นะ สี่สิบห้า ห้าสิบ เนี่ย แล้วให้ได้ยินเสียง อ่า นี่หกสิบแล้วเพราะมันลง นี่ มืออยู่หน้าพวงมาลัย ตรงสิบ
รถ
อันนี้
รถมีคำสั่งมาจาก
อัดเสียง
สอง
บันทึกขับความเร็ว สี่สิบห้า เท่ากัน อันนี้รถรีโว่ ว่ามัน ดังแค่ไหน เสียงแอร์อาจจะดังกว่าด้วยซ้ำ
อืม ใช่อันนี้ก็นี่ก็ตึก
เพราะว่าเอา HRV มาแล้วมันดังมาก ก็เลยอยาก
มาว่าเขา
อันนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ
มาดัง
เจ็ดสิบ
มาไม่รู้สึก
ก็สะเทือนเหมือนกัน
ดังกว่ากันนิดนึงค่ะอันนี้ก็ดังถนนมันไม่